มาดูกันครับว่าไอเดียของ Samong SuperApp เนี่ยมันจะเข้ามาเปลี่ยนวิธีการทำงานของทุกๆ อาชีพได้ยังไงบ้าง เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ เวลาเปิดมือถือขึ้นมาแล้วแบบ โห แอปมันเยอะแยะวุ่นวายไปหมดเลยหาอันที่อยากใช้ก็ไม่เจอไอ้ความวุ่นวายเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้ ไหนจะแอปธนาคาร แอปคุยงาน แอปสั่งของ คือทุกอย่างมันกระจัดกระจายไปหมดเลย จนบางทีก็เผลอรู้สึกว่า เอ๊ะ มันกำลังทำให้ชีวิตเราซับซ้อนขึ้นโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่า โอเค งั้นเรามาเจาะลึกปัญหานี้กันก่อนเลยนะครับ ปัญหามันก็คือ ความไม่คล่องตัวเนี่ยแหละครับ ที่มันเกิดจากการที่เราต้องสลับแอปไปมา แอปที่มันไม่เคยจะคุยกันรู้เรื่องเลยสักนิดเดียว ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยการทำงานของเรา มันก็เหมือนภาพทางซ้ายเลย คือมันติดติดขัดขัดๆข้อมูลก็กระจัดกระจายไปหมด แต่เป้าหมายที่เราอยากจะไปให้ถึงจริง ๆ มันคือภาพทางขวา ที่ทุกอย่างมันเชื่อมกันแบบไหลลื่น ไม่มีสะดุดเลย แล้วจากปัญหานั่นแหละครับ มันก็นำมาสู่ทางออกที่เรากำลังจะพูดถึงกัน นั่นก็คือแนวคิดของ SuperApp นั่นเอง ถ้าให้พูดง่ายๆเลยนะครับ SuperApp ก็คือการเอาเครื่องมือดิจิตอลที่จำเป็นทั้งหมดสำหรับแต่ละอาชีพเนี่ยมารวมไว้ในแอปเดียวจบเลย ใช่ครับ ไม่ต้องสลับแอปไปมาให้วุ่นวายอีกต่อไป มันคือการเปลี่ยนจากความวุ่นวาย มาสู่ความเรียบง่าย แต่ทรงพลังสุดๆ ซึ่งนี่แหละครับ คือคำตอบโดยตรงของปัญหาที่เราเกริ่นกันไว้ตอนแรกเลย เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นมาอีกนะครับ เรามาดูตัวอย่างจริง ๆ กันเลยดีกว่าว่า ถ้าเอาไอเดียเนี้ยไปใช้กับอาชีพอย่างเจ้าของโรงแรมเนี่ย มันจะออกมาเป็นยังไง ลองจินตนาการตามกันดูนะครับว่า สมมุติว่าเราเป็นเจ้าของโรงแรมเล็ก ๆ สักแห่ง แล้วมีแอปพลิเคชันแค่ตัวเดียวเลยนะ ที่ช่วยจัดการได้ทุกอย่าง มันจะดีขนาดไหน คิดดูสิครับว่าในแอปแอปเดียวเนี่ย เจ้าของโรงแรมสามารถทำได้ตั้งแต่ จัดการการจองห้องพัก สั่งซื้อของใช้จำเป็น จัดตารางงานให้พนักงาน หรือแม้กระทั่งทำบัญชีเบื้องต้น ทุกอย่างจบในนั้นเลย ไม่ต้องไปเปิดหลายโปรแกรมให้ปวดหัว เพราะข้อมูลทุกอย่างมันเชื่อมกันหมดแล้ว และนี่นะครับคือหัวใจของ SuperApp เลยคำว่าจบในที่เดียวมันคือความเรียบง่ายที่ทรงพลังมาก ๆ จริง คำถามต่อมาก็คือแล้วทั้งหมดเนี้ยมันทำงานเชื่อมกันได้ยังไงล่ะ อะไรคือเบื้องหลังที่ทำให้ข้อมูลทุกอย่างมันไหลลื่นไม่มีสะดุด เดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังกันครับ เบื้องหลังความเจ๋งตรงนี้ก็คือ ทุกแอปถูกสร้างขึ้นบนมาตรฐานเดียวกันครับ ลองนึกภาพง่ายๆว่าแอปต่างๆเนี่ยมันพูดภาษาเดียวกัน พอเป็นแบบนั้นปุ๊บ มันก็เลยส่งข้อมูลคุยกันได้เองโดยอัตโนมัติเลย โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยสักนิด เรามาลองดูตัวอย่างการไหลของข้อมูลกันชัดๆนะครับ พอยกตัวอย่างเช่น เจ้าของโรงแรมกดสั่งผ้าขนหนูใหม่ในแอปของตัวเองปุ๊บคำสั่งซื้อนั้นจะเด้งไปที่ระบบของซัพพลายเออร์ทันที แล้วก็ถูกส่งต่อไปยังบริษัทขนส่งโดยอัตโนมัติเลย เห็นไหมครับว่าไม่ต้องมานั่งคีย์ข้อมูลซ้ำซ้อนให้เสียเวลาเลย ทีนี้พอเราเห็นภาพจากตัวอย่างเจ้าของโรงแรมแล้วใช่ไหมครับ ลองมาขยายภาพให้มันใหญ่ขึ้นไปอีกนิดหนึ่งว่าวิสัยทัศน์นี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนโลกการทำงานของทุกๆอาชีพได้ยังไง ภาพสุดท้ายที่อยากจะให้เห็นก็คือ ทุกอาชีพในบ้านเราเนี่ยจะมี SuperApp เป็นของตัวเอง ลองนึกถึงเกษตรกรที่เช็คข้อมูลอากาศกับราคาตลาดได้แบบเรียลไทม์หรือว่าเป็นช่างยนต์ที่จัดการสต็อกอะไหล่กับคิวนัดลูกค้าได้เลยในแอปเดียว มันจะช่วยลดขั้นตอนที่มันยุ่งยากซับซ้อนไปได้เยอะมากๆเลยนะครับ มันก็เหมือนกับว่าทุกคนมีกล่องเครื่องมือดิจิตอลส่วนตัว ที่ออกแบบมาเพื่องานของคนคนนั้นโดยเฉพาะเลยล่ะครับ แล้วคำถามคือเป้าหมายสูงสุดของไอเดียทั้งหมดนี้คืออะไร จริง ๆ แล้วมันก็ง่ายๆเลยครับ ก็เพื่อช่วยให้ทุกคน เป้าหมายหลักๆเลยนะครับมีอยู่ 3 อย่าง คือ 1. ช่วยให้ทำงานง่ายขึ้น เพราะทุกอย่างมันรวมอยู่ในที่เดียวแล้ว 2. ทำงานฉลาดขึ้น เพราะเราเห็นข้อมูลทั้งหมดมันเชื่อมโยงกัน และแน่นอนครับว่าพอทำงานได้ดีขึ้น ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือการเพิ่มรายได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นการสร้างมาตรฐานใหม่ของเครื่องมือทำมาหากินแบบนี้ มันไม่ใช่แค่ความฝันสวยๆ อีกต่อไปนะครับ แต่มันคืออนาคตของการทำงานที่มันเป็นไปได้ และกำลังจะเกิดขึ้นจริง ก่อนจะจากกันไปวันนี้อยากจะทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันดูเล่นๆนะครับว่า ถ้าอาชีพของแต่ละคนมี SuperApp เป็นของตัวเองบ้าง ชีวิตการทำงานของเราจะเปลี่ยนไปได้ขนาดไหน